สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนะคะ ลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ซื้อเพิ่มก็รับส่วนลดเพิ่มนะคะ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ กิจกรรมก็มาประมาณ หก วันนะ แต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้นะ คือมันพิเศษมากนะคะทุกคน มันจะมีสกินระดับแบบ Ultimate อะไรอย่างงี้นะ มีแบบไวโอเลต มีตัวตึงๆอ่ะ บัตเตอร์ไฟ มีเนี่ย ยุ้ย มียอน น้องยุ้ยนะคะ ยูเอะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมาก เข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์ เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวกิจกรรมให้ดูนะ เพราะว่าคูปองเหลือน้อยร่อยหรอมาก แล้วก็วิธีเล่นนะคะ ว่าซื้อยังไงให้มันคุ้มที่สุดนะคะอ่ะถ้าสมมติว่าเราซื้อชิ้นเดียวใช่ไหม มันก็จะไม่ลดนะ ก็จะแบบเป็นราคาของมันที่ลดมาก่อนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสาม เอ้ย ก็จะเป็นแบบลบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ ถ้าซื้อสอง <coughs> อ่ะทุกคน <laughs> สเลดเริ่มกิน ถ้าซื้อสองชิ้นนะคะ ก็จะลดไปอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองกดให้ดูนะง่ายๆ ประมาณนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่จะต้องจ่ายแพงๆ อ่ะ มันก็จะลดมาอีก ลด ลดเพิ่มไปอีกนะคะทุกคน สามชิ้นก็ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สี่ชิ้นนะคะ ก็ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ คือคุ้มอยู่นะ ซื้อได้แบบเยอะๆ ฟินๆ ไม่ต้องไปสุ่มอะไรเลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองกด refresh นะคะ มันก็จะมีปุ่ม refresh สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่ชอบสกินที่มันขึ้นมาตรงนี้นะ แต่มันก็จะแบบขึ้นขึ้นวนๆกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเงินนะคะ ทำได้แค่นั่งดูรีวิวกิจกรรม คือกิจกรรม rov เดือนนี้มาโหดมากนะคะ ทั้งเติมคูปองสกินนั่นสกินนี่เรายอมใจมากนะคะ สำหรับคนที่เติมแล้วก็สุ่ม <laughs> แล้วก็เล่นทุกกิจกรรมนะ คือแบบงบมันไม่พอจริงๆนะ หมดไปตั้งแต่ Mystery Box แล้วนะคะ เพราะว่าเติมไปประมาณ เติมไปเยอะมากอะทุกคน Mystery Box เออเดี๋ยวยังไม่ได้ตัดคลิปให้ดูนะ เพราะว่าเราไปสุ่มเพิ่มนะ อันนี้ก็จะได้ก็จะเลือกได้นะคะ แบบสี่รางวัลต่อเอ่อสามารถซื้อได้แค่สี่ครั้งนะคะ ประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่สี่รางวัลต่อหนึ่งครั้งนะคะอ่ะแล้วของมันก็จะเข้าในกล่องนะ ก็มีกฎกติกาประมาณนี้นะคะ อ่า refresh สองครั้งแรกฟรีนะคะ แล้วก็ refresh ครั้งที่สามถึงสี่สิบอยู่ที่สามคูปองนะคะ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบอยู่ที่ห้าคูปอง เจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งร้อยขึ้นไปอยู่ที่รอบละสิบคูปองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็จะมี Ultimate กลุ่มที่สองก็มีสามช่อง Ultimate เหมือนกัน Ultimate เก้าร้อยคูปองกลุ่มที่สามมี Epic Heroic อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนลดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองกด refresh ให้ดูแค่ยังไม่ได้ refresh ก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะ แต่ถ้าทุกคนอยากอยากแบบถ้า refresh ไปเรื่อยๆ มันอาจจะแบบ เอ่อ พูดไงดี ลดเยอะขึ้นหรือว่าลดน้อยลงนะคะ ก็ลอง refresh กันดูนะ แบบราคาไม่เท่ากันนะคะ ที่มันเห็นเป็นลูกแก้วอะไรเงี้ย คือเรามี skin หมดแล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นเป็นลูกแก้วนะ กิจกรรมนี้เหมาะสำหรับคนที่ skin ไม่ค่อยเยอะนะ อ่ะ กด อ่ะ ลอง refresh ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย มันก็จะลดอย่างเงี้ย มันก็จะสุ่มเนี่ย ทุกคน เมื่อกี้เห็นเป็น Miss อาร์ วี ตัวยีน่าใช่ไหม อันนี้ก็ลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ลองกดไปนะ คือมันเมื่อกี้จาก เมื่อกี้หกสิบมั้ง ดูไม่ทันนะคะ อันนี้ก็ซื้อแบบซื้ออันนี้ได้ อ่ะ ถ้าเราไม่เอาเราก็กากบาทตรงมุมที่มันมีให้กาฝั่งซ้ายนะคะ เนี่ย สมมติว่าซื้อไปสี่ skin ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ สี่ skin อ่ะลอง เดี๋ยวลอง refresh ไปอีกรอบนะ ปึ๊บ อ่ะต่อไป อันนี้ refresh ครบสองครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหลือสามคูปองแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้ยีน่ายังราคาร้อยกว่านะคะ ลดแปดสิบนะ ตอนนี้เหลือหกสิบ เนี่ยมันก็จะแบบหมุนสุ่มๆหมุนๆไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูนะคะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ คือ skin มันก็แบบขึ้นสลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยวเราลอง refresh ไปอีกนะ ลอง refresh ไปปึ๊บปึ๊บ เนี่ยทุกคนทำไม skin มันขึ้นแค่เนี้ย เพราะว่ามีเกือบหมดแล้วนะคะ คงน่าจะไม่ได้ซื้อ skin นะคะทุกคน skin มันก็จะขึ้นสลับกันไปสลับกันมาประมาณนี้นะคะ ก็ลองไป refresh กันดูนะว่าชอบหรือว่าอยากซื้อ skin ตัวไหนนะ เราคิดว่าก็ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะ อ่ะลองซื้อตึ๊ดตึ๊ดลูกแก้วไป ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คูปองนะคะ ก็ลองไปกดซื้อกันดูนะ ตอนนี้คือคูปองไม่พอนะร่อยหรอมากสุดๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบเพื่อนกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆนะสำหรับใครที่อยากได้ skin ราคาถูกก็ลอง refresh ดูเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอราคาที่โดนใจแล้วก็ skin ที่ชอบนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ